โอ้เชื้อราเต็มรถกันเลยนะครับกับคันนี้นะครับอันนั้นคือสภาพใต้พรมพื้นนะครับคันนี้ก็เป็นเจ้าอีซูซุดีแม็กนะครับมาสปาทำความสะอาดที่ md clean 4,500 บาทนะครับอันนี้คือสภาพตอนมานะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องนะครับจำภาพตอนมาคันนี้ไว้ดีนะครับอันนี้คือในส่วนของหลังคาแล้วก็ห้องเครื่องจะประมาณนี้นะครับพอมาถึงนะครับทีมช่างของเรานะครับไม่รอนานนะครับรีบทำรีบรื้อเลยครับมาทอดชิ้นส่วนวัสดุอุปกรณ์ภายในทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มพื้นหรือว่าปุ่มหลังคาและก็คอนโซลเกียร์ครับเราทอดออกเม็ดชาติเลยนะครับอันนี้คือสภาพพรมตอนที่มาจะสุกปรกออกมานะครับแต่ว่าพอรื้อพรมไปตอนนั้นเลยครับไอชาลังกาครับใต้พรมพื้นนะครับรอยเชื้อราขึ้นเต็มเม็ดชาติเลยนะครับอันนี้น่าจะทำก้องกินหรือว่าน้ำอะไรหกในรถไว้แน่นอนนะครับโชคดีมากๆนะครับที่ได้มาที่ md clean นะครับถ้าเชื้อราขึ้นมันชื้นแบบนี้นะครับถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับผมบอกเลยว่าสนิมกินพื้นทะลุแน่นอนนะครับในราคา 4,500 บาทนี้นะครับช่วงล้างเราก็ล้างให้แบบพรีเมียมกันนะครับเดี๋ยวมาเลกันว่าช่วงล้างแบบพรีเมียมนี่เขาล้างพันพื้นนะครับและมันพรีเมียมนี่ยังไงบางคนไม่เข้าใจนะครับ md clean ก็นะครับเราไม่ได้แค่ฉีดล้างอาชีพธรรมดาครับเราจะฉีดน้ำยาสลายครับของแบรนด์ MD ไปนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องทู่นะครับฉีดปุ๊บออกปั๊บนะครับเดี๋ยวมาเลยนะครับว่าพอเสร็จแล้วมันจะสวยงามขนาดนะครับดูครับตามไตราวบันไดอะไรนะครับเราล้างให้เม็ดชัดเลยครับที่เป็นครับเรื่องครับแดงแบบนี้นะครับปกตินะครับเพื่อนๆล้างเองที่บ้านไม่ออกแน่นอนนะครับอันนี้คือล้างจากที่ล้างช่วงล้างแบบพรีเมียมเซ็ตเลยนะครับซิ่งตัวกับล็อกไม่ลงเลือดนะครับลงเลือดแต่สนิมนะครับคันนี้นะครับถ้าได้คัดแล้วก็ผลกับสนิมกันแหละผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับดูกับตามวัวนงวัวโนนะครับล้างให้เม็ดชาติเลยครับดูกับเววับแบบนี้เลยครับแบบนี้และที่เขาเรียกว่าล้างช่วงล้างแบบพรีเมียมนะครับจ่ายแค่ที่1,500 บาทนะครับได้ทำทั้งหมดนี้เมื่อในคลิปนี้เลยครับดูกับผมปืนให้ก็ซักให้เววับนะครับวิธีการซักพรมที่ md clean นะครับไม่ต้องกลัวเลยเราจะไม่ทำให้พรมพื้นหรือว่าพรมหลังคาของเพื่อนเพื่อนไปพิงโนนะครับเสียหายแน่นอนครับเพราะว่าเราจะไม่ใช้วิธีการคัดการตู้นะครับคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเราจะทอดผ้าเบาะมาซักแบบนี้เลยนะครับคันนี้มันหุ้มนั่งมาชั้นหนึ่งถึงหุ้มผ้าเบาะอีกชั้นละครับเราจะทอดซักไอเม็ดชาร์จเลยนะครับเผื่อจะให้งานออกมาดีที่สุดนะครับในส่วนของห้องเครื่องก็เหมือนกันนะครับเราก็ล้างให้แบบพรีเมียมนะครับเก็บรายละเอียดให้หมดทุกจุด detail กันทุกจุดจริงๆนะครับดูครับตามโซตามซอยนะครับก็ไม่เว้นนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าเรามีน้ำยาดีของแบรนด์ md clean นะครับตัวนี้โอนี่ต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับนี่พอล้างห้องเครื่องเสร็จแล้วนะครับใต้พรมพื้นนะครับที่เป็นเชื้อราอะไรเมื่อกี้นะครับเราก็เก็บรายละเอียดทำความสะอาดได้แบบนี้เลยก็มีหลายคนตามเข้ากันมาเยอะมากเลยนะครับว่า md clean มีกี่สาขานะครับของเรามี2สาขานะครับสาขาที่1จะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองอยู่ที่ขุนทะเลซอย7นะครับและก็สาขาที่2จะอยู่ที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ถนนพลพิชัยเส้นล่างโมหาดใหญ่นะครับอันนี้เรามี2สาขานะครับสาขา3สาขา4เปิดแน่นอนนะครับเร็วๆนี้เจอกันนะครับเดี๋ยวมาเลยที่ว่าจะจังหวัดนี้นะครับอันนี้พอทำความสะอาดใต้ผมปืนเสร็จแล้วผมปืนผมราคาแห้งเลยนะครับเราก็นำกลับมาประกอบให้เหมือนเดิมนะครับและก็ชิ้นส่วนวัสดุอุปกรณ์ภายในทุกชิ้นนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับมาต่อโดยงานล้างซี่รถแล้วนะครับอันนี้ก็คือล้างซี่รถเลยนะครับเราจะ detail ตามโซประตูโซโลโก้โซฝ้าทั้งมัน สองมือเปิดประตูนะครับ คือเก็บรายละเอียดให้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อจะให้รถออกมานะครับ ให้มันเอี่ยมที่สุดนะครับ คือจ่ายมาเลยครับ เราก็ต้องทำให้คุ้มนะครับ เอาให้หมดทุกจุดนะครับ อันนี้คือในงานสปารถนะครับ เดี๋ยวมาเลยนะครับ ว่าคันนี้พอทำเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ มารอเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ว่าคันนี้เว็บแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ใช้น้ำยาเคลือบสีให้ด้วยนะครับ นี่ตอนที่เสร็จแล้วจะประมาณนี้นะครับ ดูครับ อันนี้คือในส่วนของห้องเครื่องเงาฉ่ำๆ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือสภาพภายในตอนที่มากับตอนนี้นะครับ เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ ดูครับในส่วนของพรมหลังคานะครับ ตอนที่มาคือดำปี๋นะครับ นี่โซฟาทั้งมันจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปถึงตรงนี้เลยนะครับ เห็นงานที่ md clean แล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดใต้โพสต์นี้เลยครับผม